สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ขณะนี้เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งแล้ว <laughs> ยายรอให้แดดมันออก แดดมันออกแหละ แต่มันยังหนาวอยู่ เก้าโมงครึ่ง ดูนี่ มันยังไม่ละลายเลย มันเริ่มละลายแล้วนี่ พี่เหมือนเตรียมสาย ยายจะมาหาไอ้มาเอาดินใส่กระถาง เพาะผักเนาะ หนาว ดูแฟนยายขุดปีที่แล้ว ขึ้นเต็มอีกแล้ว <laughs> สวยนะ อยู่บนดินอยู่บนไอ้นั่น อากาศเริ่มร้อนแล้วเพื่อนๆนี่ ว้าว ดู อืม ว้าว อ่ะเย็น ไปเอาชั้น ออกมาจากห้องใต้ดิน เพื่อที่จะมาวางไอ้ ผักที่เราเพาะเนาะมีเมล็ดผัก ไป ลืมไปเดี๋ยวลงไปถ่าย ในห้องใต้ดินให้ดูเดี๋ยวยายจะมากวาดนี่ ใบไม้ พี่มัน เดี๋ยวพาไปดูเออ ไอ้ เดี๋ยวมากวาดออกหน่อย ฟักทอง เมื่อกี้ยายวางไว้บนชั้นเนาะก็เลยเอาออก ฟักทอง นี่โอ้ ไอ้นี่ขึ้นแล้วว่ะ โอ้ โอ้โห <laughs> ดอกไอ้นั่นอะคำมันสัญญาโอ้ยถ้าหักพังเลยได้นี่ โอ้โห นะเดี๋ยวเอาไปปลูกดอกคำมั่นสัญญานะคะอันเนี้ย นี่ฟักแมวยายมีอยู่กี่ต้นเอง สองต้นตรงนี้ อันนี้ดอกดอกเอ่อ ดอกดารารักเอ้ยดอกรักเร่ นี่ฟักแมว ฟักแมวปีนี้มีน้อย นะนู่นอยู่ตรงโน้นอีกสองต้นเนาะ มีอยู่สี่ต้นสี่สี่อัน เนาะ ให้เพื่อนๆไปหมดแล้ว อ๋ออันนี้ขึ้นแล้วนี่ อันนี้เดี๋ยวได้เวลาเอาไปปลูกแล้วนี่ เดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวก็ได้เอาขึ้นมาแล้วนี่พวกนี้ ฟักทอง อยู่ดีมีแห้งอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวยายเอาชั้นขึ้นไปก่อน ไอ้นี่ยังไม่ปลูกยังไม่ได้ เดี๋ยวยายจะเอาฟักแมวไปใส่กระถางเนาะ พวกนี้ยัง แต่ไอ้นั่นปลูกก่อน ประมาณอีกสักสองอาทิตย์ยายจะเอาไปปลูกอะไรนั่น แต่ดอกรักเร่ยังปลูกไม่ได้เนาะ เดี๋ยวอันนี้ขึ้นไปก่อนเนาะ ปกติแถวนี้แฟนยายจะเป็นคนทำความสะอาดมาทุกปี <laughs> เดี๋ยวปีนี้ยายจะทำเอง <laughs> สงสารแกขึ้นลงขึ้นลงเนาะ เดี๋ยวยายเอาอันนี้ขึ้นไปก่อน ไม่รู้ว่าจะได้เพาะหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวยายจะกวาดทำความสะอาดตรงนี้ก่อน เอาใบใบไม้ออกก่อน ไปโกยใส่อันเนี้ยเนาะ อันนี้เดี๋ยวค่อยเอาน้ำฉีดหรือไม่ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน เพราะเราไม่ได้ใช้ รอให้ฝนมันตกมาค่อยทำความสะอาด มาเอากระถางนะคะ มาเอากระถางไปใส่ดิน อันใหญ่นี้เอาไว้ปลูกมะเขือ เอาเล็กๆไปเพาะแดดส่องถ่ายไม่ได้ แม่ยายจะเอาใส่อีกหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ใส่เอาแต่กระถางใหญ่ๆไปไปเพาะก่อน กระถางเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวค่อยแยกไง เดี๋ยวพวกนี้ขึ้นแล้วเราก็มาแยกอีกที อันนี้เพาะก่อนเนาะ นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆ เพาะได้ไม่เยอะหรอกเดี๋ยวอีกอาทิตย์หน้ายายจะออกไปข้างนอก บางอันก็มีเมล็ดบางอันก็ไม่มีเนาะอืมโอ้ยนึกได้มะระเดี๋ยวไปหาดินมาใส่ก่อน เพาะมะระ ส่วนอันนี้ เดี๋ยวลงห้องใต้ดิน เอามาใส่ไอ้ฟักแมวเนาะ